ครับนี่นะครับเรา จะขึ้นไปที่ วัดถ้ำประกายแก้วนะครับ นี่นะครับ วัดถ้ำประกายแก้วจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะมา วัดถ้ำประกายแก้วก็ไม่ยากนะครับ มาทาง พิมพ์คำว่า หมู่บ้านวงกระสังนะครับกำแพงเพชรนะครับเข้ามาเรื่อยจะเห็นป้าย นะครับวัดถ้ำประกายประกายแก้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ จุดหมายยังอีก น่าจะยาวไกลนะครับเนาะ ตรงนี้ก็เป็น เป็นภูเขาเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นภูเขาเลย ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นวัดเลยนะครับ คาดว่าวัดน่าจะอยู่ ทางด้านบนนะครับเนาะ ให้เรามาตามหาวัด ถ้ำประกายแก้วกันครับ นี่ครับน่าจะถึงแล้วนะครับ นี่ครับแต่เรายังมองไม่เห็น ถ้ำเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับวัดนี้ อยู่บน อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ นี่ครับจะมีดอกกระดุมขึ้นด้วยครับ อันนี้คือ ดอกกระดุมนะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเราจะเดินดูกันต่อนะครับ เดินดูว่า ถ้ำอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ อันนี้ก็เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับเนาะ ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับก็ นี่ครับก็ ติดกับภูเขาเลยนะครับเพื่อน นี่ก็เป็น นี่ครับเพื่อนๆลูกอะไรไม่รู้นะครับนี่ นี่ นี่นะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีทางไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เขียนว่าวัดถ้ำประกายเพชรนะครับ แล้วก็มาดูถ้ำ ตอนนี้เรายังไม่เห็น ยังไม่เห็นถ้ำเลยนะครับ เราจะค่อยๆเดินหาไปนะครับ ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอถ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูเลาะๆตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ ดูว่าจะมีถ้ำไหมครับ ครับ นี่น่าจะใช่แล้วนะครับ แล้วน่าจะมาถึงกันแล้ว นี่นะครับบริเวณปากถ้ำนะครับเนาะ แต่เราไม่ได้เอาไฟฉายมานะครับเนาะ ไม่รู้ว่าจะ เข้าได้ลึกขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำนะครับ ค่อนข้างจะมืดหน่อย ตรงนี้จะเป็น ที่พักปักกฎนะครับของพระ นี่นะครับจะมีกฎอยู่นะครับ ถ้ำก็ไม่ลึกนะครับตื้นๆ ถ้ำก็ตื้นๆนะครับ นี่ก็เป็นทางด้านนอกนะครับของวัด ถ้ำนะครับ พาคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับคือทางที่เราเลาะเดินขึ้นมานะครับนั่นนะครับ จริงๆมันจะมี ทางลัดมาตรงนี้นะครับแต่ว่าเรามาไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะเป็น ป่าหมดแล้วนะครับจะไม่เห็นเราต้องเดิน อ้อม ขึ้นมาที่วัดนะครับแล้วเราก็เลาะขึ้นมานะครับที่นี่เลย นี่นะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ ถ้ำก็ไม่ลึกมากครับนะ ตรงนี้ก็เป็น จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับของ อองค์พระสงฆ์นะครับ ตอนนี้ไม่มีไม่มีพระสงฆ์แล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีพระที่จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปกันนะครับ เดินลงไปกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราเจอ ถ้ำแล้วนะครับก็ถือว่าเรา บรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เรา เที่ยววัดถ้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปต่อกันที่หมู่บ้านวุ้งกระสังนะครับเนาะอาจจะเป็นคลิปหน้านะครับคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะยาวเกินไปนะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่หมู่บ้านวุ้งกระสังนะครับซึ่งจะในนั้นจะมี น้ำตกวงกระสังนะครับแล้วก็จะมีวิถี ชีวิตชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับ ที่แต่ผมจะอาจอาจจะไม่ได้ถ่ายวิถีชีวิตชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับแต่ว่าอาจจะ ไปถ่าย น้ำตกแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับภายใน หมู่บ้านนั้นนะครับเนาะ ครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปไว้ด้วยนะครับ หากว่าชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ